สวัสดีค่ะทุกคนเห็นขวัญนะคะ วันนี้ยืนโชว์หุ่นขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมาแนะนำเพื่อนๆเรื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหุ่นค่ะ นี่เลยค่ะ Coffeeparadise ค่ะ เห็นขวัญอย่างนี้นะคะ ขวัญก็ต้องมีตัวช่วยดีๆอย่าง Coffeeparadise เนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยดูแลหุ่นของขวัญนะคะ ที่สำคัญยังกินได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอีกด้วยค่ะ เพราะเขาจะช่วยเรื่องผิวพรรณนะคะ เรื่องหุ่นค่ะ และอย่างผู้ชายนะคะก็ยังช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่นอนไม่หลับนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องการกลไกการทำงานของร่างกาย เช่นสมองนะคะ ตัวนี้ก็ยังช่วยอีกด้วยค่ะ เขาเขียนไว้นะคะว่า 32 in 1 นะคะ หมายถึงว่ามีสารสกัดที่สำคัญนะคะถึง 32 ชนิดเลยนะคะ ในตัวนี้ที่พูดไปแล้วทุกคนต้องรู้จักนะคะ ก็จะเป็นพวกถั่งเช่าค่ะโกจิเบอรี่ค่ะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่สำคัญเขายังเป็นกาแฟอาราบิก้านำเข้าจากสเปนค่ะทำให้รสชาติดีดื่มง่ายแถมยังปราศจากน้ำตาลด้วยค่ะ